สามเรื่องที่เลื่อยยนต์ stihl ใช้ยากกว่าแบรนด์อื่น ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ข้อ สาม มือใหม่อาจจะปวดหัว ถึงกับเลิกใช้เลื่อยยนต์ stihl ผมใช้เลื่อยยนต์ stihl มาตั้งแต่สมัยรุ่นตารุ่นพ่อมาถึงรุ่นผม ถ้าพ่อไม่บอกผมว่าใช้ยังไงเลื่อยยนต์ stihl ผมคงงงสตาร์ทจนสายสตาร์ทขาดไป สองสาม รอบก็ยังไม่ติด เพราะว่าไม่รู้ และสมัยผมไม่มีโซเชียล ให้ดูให้ค้นหาคู่มือบางทีดูไปเราก็ไม่รู้เรื่อง ช่องปิงปิ๊กอัพก็ไม่มี หนึ่ง สวิตช์มีสี่ขั้นตอนนะ คุณดูออกไหม ว่าอันไหนคืออะไร ต้องเริ่มที่ตรงไหนก่อน มันคือสวิตช์รวมโช้ค ถ้าไม่กำคันเร่ง สวิตช์ก็กดไม่ลงมาถึงโช้ค ต้องกำคันเร่ง กดสวิตช์มาที่โช้คล่างสุด แล้วเมื่อสตาร์ทก็ต้องมาที่รองโช้คอีก พอสตาร์ทสำลัก พอลองโช้คติด แล้วเราก็ตบขึ้นมาข้างบนอีก ถ้าเป็นมือใหม่ คงคิดว่าเครื่องพังสตาร์ทไม่ติด เพราะอยู่ไม่ถูกหลักถูกที่ถูกสวิตช์สอง stihl ไม่มีดึงเบา การดึงหนักมันเป็น safety อย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ใครก็ดึงได้ และสปริงเป็นชุดหนา ไม่มีวงรอบช่วยฉุดดึงให้ดึงเบาทำให้ต้องมีที่เหยียบ แล้วดึง หรือบางคนหนีบที่หว่างขาแล้วดึง แต่สำหรับผม ผมถนัดแบบนี้ เพราะว่าผมทำได้ คุณทำได้หรือเปล่า สาม stihl ต้องใส่บาร์แท้เท่านั้น มือใหม่ไม่รู้ ซื้อบาร์เทียมหรือบาร์ไม่ตรงรุ่นมา ก็จะใส่ไม่ได้ เพราะ stihl ตัวตั้งขยับได้น้อยทำให้บาร์เป็นบาร์เฉพาะเท่านั้นที่ stihl จะใส่ได้ แต่ถ้าเป็นบาร์เทียม เราต้องมาดัดแปลงตัดต่อเจาะตัดโซ่ให้เข้ากันได้ ถึงโซ่จะตั้งได้ ก็ยังตั้งได้แค่นิดเดียว stihl ใส่ของแท้เท่านั้น มือใหม่ไม่รู้วุ่นวายแน่ และผมจะไปซื้อเลื่อยยนต์ที่ใช้ง่ายกว่าเลื่อยยนต์ stihl ที่งานบ้านและสวนยะมาดูกันครับว่าเลื่อยยนต์ pumpkin จะใช้ง่ายกว่าเลื่อยยนต์ stihl หรือเปล่าหนึ่งสวิตช์มีแค่เปิดปิดง่ายกว่าสองสตาร์ทเบากว่าก็ใช้ง่ายกว่าสามระยะตั้งบาร์และโซ่ให้ตึง ได้มากกว่าทำให้ใส่บาร์ได้หลากหลายก็ง่ายกว่า ผมวิเคราะห์แล้วเลื่อยยนต์ pumpkin ใช้ง่ายกว่าเลื่อยยนต์ stihl